นี่ อ่ะ ถ้าสมมุติเราออกกำลังกายแล้วเราไม่ได้เติมสารอาหารจะเป็นยังไง
บางคนออกตามเราโค้ชออกตามโค้ชสามเดือนตูดไม่ขึ้น
เออกล้ามเนื้อหาย
โอ้ แต่เขาบอกกินกินไข่นึกว่าเยอะห้าหกลูกเขาบอกเวลาเขาเอาตูดขึ้นกินไข่เป็นแผงต่อวัน
อืม อ่ะ เออ
เป็นเป็นแผง
อ๋อ คิดว่ากินเยอะแล้ว
คิดว่ากินเยอะแล้ว
อืม
แถมแถมทำ ไอ เอฟ อีก
อ๋อ
โอ้หนักเข้าไปใหญ่ยิ่งหายไปเลยทำ
หายเลยคราวนี้
ไอ เอฟ ไม่เป็น
อ่า
นะคะเวลาเขาโหลดกันเวลาเขาจะเอาแบบ muscle ขึ้นเนี่ยเขากินไก่ปั่นกันนะจ๊ะถ้าใครรู้สึกว่ากินจะจะอ้วกเหมือนพวกเรานะคะที่ bye bye ไม่เอาแล้วเข็ดเข็ดเลยนะคะไก่ปั่นหรือกินไข่ขาวเป็นแผงนะคะแต่อยากได้ตูดเราหาของอร่อยเหอะขอให้ได้หุ่นสวยแบบไม่ทรมานนะคะเราก็เจอนะคะ
อ่า ค่ะ อ่า อ่า สารอาหาร
อร่อยมากมีหกรส
มั่นใจว่าอร่อยกว่าไก่ปั่นแน่นอน
โอ้หน้าตาหน้าตาดูน่าอร่อย
แน่นอน อร่อยจริงๆนะคะอร่อยเหมือนคนเถอ
อ้าวโอ้โห
อร่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวขอชิมหน่อย
อร่อยเหมือนคนเถอบอกได้เลย
มันไม่ ไม่มีไขมันอ่า
นะคะแต่เคี้ยวนิดหนึ่งเพราะพวกเราหนังเหนียวแล้ว เคี้ยวก่อนกลืน
เกือบจะดีแล้วเชียว
แนะนำเคี้ยวให้ละเอียดก่อนกลืน
เกือบ เกือบ
อ้าวบอกเลยว่าตัวนี้ไม่ใช่เวย์โปรตีนทั่วไปมันมันมีวิตามินแร่ธาตุครบถ้วนนะคุณลดการกินพวกอาพวกแบบวิตามินรวมวิตามินซีอะไรแบบเม็ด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 
อ่า ทุกอย่างจบในแก้วเดียว
ทุกอย่างจบในแก้วเดียวทำให้คุณมีกระเพาะเหลือที่จะกินอาหารหรือจะกินอาหารเม็ดกินพวกวิตามินอิ่มแล้วกินข้าวไม่ลงอ่าคุณอยากอร่อยชีวิตนะคะเจอก้นสวยๆชาตินี้ไม่เอาชาติหน้าแล้วขอให้ฟิตหุ่นแบบไม่ทรมานตามพวกเราเฮ้อ
อ่า ใช่ เออ อ่า เออ
ดูผลลัพธ์เอาจะห้าสิบแล้วจะดูผลลัพธ์เอานะคะ
อ่า นะแบบนี้
นะคะ
เนี่ยไม่น่าเชื่อ
สห้าสิบแล้วนะคะ
อีกอีกไม่กี่เดือนจะสี่สิบเก้าแล้ว
โอ้โห
ฉะนั้นเธอ อร่อย
อ่า
และหุ่นดีจริงๆแล้วดูผิวพรรณ
เออ
นะคะต้องเป็นหน้าฉันค่ะหน้าน้องไม่ได้
นะชาร์จนะชาร์จ นี่พี่พี่รู้สึกพี่พาวลี่ present เกินไปนะ
อ่ะหน้าเก๋ก็ได้ยัดหัวเข้าไปยัดหัวเข้าไป
เขาเห็นกี่บ่อยแล้ว อ่ะโอเค ใครที่แบบว่าสนใจนะคะ ก็อย่าลืมนะคะเอ่อพิมพ์ว่าโปรตีนเชคมาละกันเนาะ สนใจโปรตีนเชคก็พิมพ์โปรตีนเชคมา
ค่ะ